สวัสดีพี่น้องทุกคนวันนี้จะมาแจ้ง,งานรา้วันอีกแล้วเด้อมันนี้มีงานเขามาทั้งหางานมีทั้งงานผุ้ใายและงานผูุ้หยิงมีทั้งผีเลี้ยงและแม่บ้านเนาะมาฟังกันเลยว่าจ,จะมีงานอยู่ไแนงานที่หนึ่งนี่เป็นงานแม่บ้านถั่วไปงเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทบอดเหตุงานนี่แมนอยู่พละก้าวได้มานด้จ้าง 9, นี่มีในจา้างแค่หนึ่งคนและมีม้าหนึ่งต๊ะขอคนที่หักมา้าเพราะว่าต้องให้อาหารม้านัเนา งานที่สองอันนี้เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงนอง้องเงินเดืนเริ่มต้นอยู่ทีหนึ่งหนึ่สามพันบาททั้งนึงมันห้าพันบาทบอดเหตุงานนี่แมนอยู่บอดลมราาชนณ์นะีนาะต่องารหนึ่งตำแหนง่งข้อคนที่เคยมีประสบการณ์เป็นผีเลี้ยงน้องาะวน้องกำลังจะขอดเนาะต่องารหนึ่งตำแหนง่งด้วยและงานที่สามอันนี้เป็นงานผู้ายเป็นสางเสื่อมเล็กและสางเทพปูนเนาะต่องารเป็นผู้ผู้ส้สองคนไปเหตุงานอยู่จนันทบอุรี่ข้อคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้เงินเดือนแมนเริ่มต้นอยู่ที 1, ทหนึ่งหแต่ตงห้าพันบาท สีนี่เป็นงานแม่บ้านไบกับเงินเดืริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งบาทถึงหนึ่งหมืบาทบนเหตุงานนี่แมนยูค่องฟ้าในบ้านอาจารมีกันอยู่สีคนเขางานแปดมนย์ศูหงานสิบแนนาทีและงานสุดท้ายนี่เป็นงานแม่บ้านสีเลี้ยงน,น้องเงินเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งบาทถึงหนึ่งหมบาทบนเหตุงานนี่แมนยูร่างอินท่าในบ้านอาจารย์มีกันอยู่สี่คนเนาะผู้ไดที่ต้องการงานในหางานนี่แม่เขายเขามาข ถือสามารถทัรเขามาสอบถามใดเลยเนะาะเพราะว่าเบื้อชั้นเขามันจะมาก่ายมันติดถนนใหญ่เลยเพราะมาหอดถนนใหญ่แบบนี้เห็นต้นไม้แบบนี้เขามาได้เลยเด้อบอะเป็นตัวสีเขียวสำหรับวันนี้จะฝากงานไวายสนันนิยมนะจะมาแจ้งงานคือเก่าเด้อสำหรับวันนี้สบายดี